ทางไปไร่อ้อยทางฝั่งประเทศไทย ว่าจะสุดหรูขนาดไหน ไปดูกัน สบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเบิดทุกท่านนะจ้า บ่ว่าจะเป็นทางในประเทศแล้วก็ทางต่างประเทศนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาวเซโน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามค่ำ ทักทายสบายดีกันในยามค่อยค่ำลงแลงอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวบุปผาผู้เก่าผู้เดิม ดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งพี่น้อง อากาศทางฝั่งลาวมื้อนี้กะบ่ฮ้อนปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ทางฝั่งไทยเด้พี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ อากาศเซาฮ้อนแล้วบ่ ฝนตกแล้วบ่เนาะ ทางฝั่งไทยเนาะ ก็มี FC เห็นเพิ่นได้คอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ บางจังหวัดทางประเทศไทยก็มีฝนตกแล้วเนาะ เย้ ซึ่งมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาก็จะมาเฮ็ดคลิปรีแอคชั่นอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขออัปเดตอาการป่วยจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง มื้อคืนนี้ก็นอนบ่หลับเนาะพี่น้องเนาะ เจ็บกระเพาะพี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับจนว่าบ่ายโมงหนึ่งหรือว่าตี 1 เนาะพี่น้อง จะได้นอนเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ย ซาดว่าทรมานเนาะ เกิดเป็นผู้ป่วยเนาะพี่น้องเอ้ย จะแม่นหลายโรครุมเร้าเนาะ พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตเราต้องสู้ต่อพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะ สาวบุปผาก็จะมาเฮ็ดคลิปรีแอคชั่นคือเก่าเนาะ จะมานำเสนอคลิปในหัวข้อเรื่อง สาวลาวร้องว้าว ทางไปไร่อ้อย คืองาม คือได้มาตรฐานแท้เนาะ ซึ่งคลิปนี้เนาะ สาวบุปผาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านเนาะ ไปเลาะไปชมเบิ่งทางไปไร่อ้อยของทางฝั่งประเทศไทยพี่น้อง บอกเลยว่าสวยงามแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทางคอนกรีตตลอดสายทางยาวเหยียดเลยพี่น้อง ประเทศไทยคือคักแท้ เห็นแล้วก็สะออนถนนหนทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดแบบได้งามได้มาตรฐาน แล้วก็ได้ตลอดครอบคลุมทุกพื้นที่อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อ้อยก็งามงามพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากนำภาพบรรยากาศมาฝากมาต้อนผ่านท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็ได้มาจากช่องของตีสาวลาวในต่างแดน ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตและขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆ เด้อ ที่เพิ่นได้นำเรื่องราวดีๆ มาให้พวกเราได้รับชมเนาะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากสาวลาว แล้วก็สนับสนุนช่องน้อยๆ ของสาวบุปผาเนาะ โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ เพื่อให้สาวบุปผาได้มีรายได้เพื่อมารักษาตัวเนาะพี่น้อง ผู้ป่วยทำคลิปพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วก็ขอฝากคลิปต้นฉบับไว้นะพี่น้อง ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวสาวบุปผาจะแปะลิงก์เอาไว้เนาะ ขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเฮาไปรับชมคลิปพร้อมๆ กันเลยพี่น้อง ไร่อ้อย ทางไปไร่อ้อยทางฝั่งประเทศไทย ว่าจะสุดหรูขนาดไหน ไปดูกัน
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวนะคะ วันนี้ ผู้บ่าวไทยพาน้องตีนะคะ พาสาวลาวล้ออีกแล้วนะคะ ทุกคนผู้บ่าวไทยพาเข้าป่านะคะ ดูถนนทางไปนานะคะ ไม่ใช่ทางไปนานะคะ ทุกคนถนนนี่เป็นถนนคอนกรีตที่เพิ่นกำลัง ทำเสร็จใหม่ๆนะไม่ใช่กำลังสร้างนะนี่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆหมาดๆเลยนะก็อุ้ยเป็นตาสะออนนะคะ พี่ๆน้องๆเอ้ยเบิ่งมีแต่ป่าอ้อยนะคะ มีแต่ป่าอ้อยบ้านคนไม่มีเลยนะคะ บ้านคนไม่มีเลย แต่ถนนดูถนนนะคะ เป็นถนนคอนกรีตที่ เพิ่งจะทำเสร็จแบบสะอาดสวยงามนะคะ ทางสองข้างทางมีแต่ป่านะคะ ป่าอ้อยนะคะ ทุกคนเป็นพืชการเกษตรของคนแถวนี้นะคะ เขตนี้จะอยู่ที่ตำบลหนองสังนะคะอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิเรานะคะ นี่คือเขตชัยภูมินะคะ พืชการเกษตรส่วนมากจะปลูกอ้อย เพราะว่าอยู่ที่นี่เพิ่นจะมีทั้งลานรับซื้อสดลาน แล้วก็มีเป็นอ้อยเถ้าแก่ที่เพิ่นใช้ ขายนะคะ ขายเข้าโรงงานนะคะ หรือว่า ไปทำเพิ่นเรียกว่าไปเข้าโรงงานน้ำตาลนะคะ โรงงานน้ำตาลอยู่ชัยภูมิก็มีโรงงานน้ำตาลเหมือนกันนะคะ อยู่ทางไปตัวเมืองชัยภูมิจะออกไปทางบ้านอะไร น้องตีเคยผ่านไปครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคน แล้วก็หลายพื้นที่นะคะ อยู่ที่หนองเรือก็มีอยู่ที่ชุมแพก็มีนะคะ หนองเรือก็ขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็อยู่ที่หลายหม้อหลายที่นะคะ หลายที่นะคะ โรงงานน้ำตาล ก็อยู่แถวใกล้ๆนะคะ ก็เราก็ไม่ต้องไปขายไกลนะคะนั่นแหละค่ะ เพื่อนก็จะเป็นแบบมีเถ้าแก่มารับซื้อนะคะ บางคนก็มีเป็น100 ไร่200 ไร่ส่วนมากจะเป็นของ เถ้าแก่นะคะบางคนเพื่อนก็ส่วนมากเพื่อนก็จะใช้รถตัดนะคะ พวก ส่วนที่เหลือก็คนละ20-30 ไร่เพื่อนก็จะใช้แรงงานคนตัดเพื่อขายสดนะคะ เข้าร้านนะคะ บางคนนะคะ บางคนก็เป็นอ้อยโควต้าอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เป็นอ้อยโควต้าบางคนก็ขายเข้าโควต้านะคะ นั่นแหละค่ะอ้อยนี่งามคักนะคะ พี่น้องอ้อยนี่งามคักตรงนี้อ้อยงามงามนะคะ ปีนี้นะคะแถมน้องตีได้ข่าวมาด้วยนะคะ ว่ากำลังทางโรงงานสตาร์ท 1,400 นะคะ ปีนี้ทางโรงงานสตาร์ท 1,400 แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่า จะเป็นราคามาตรฐานจากโรงงานรับซื้อจริงหรือเปล่า แค่ได้ข่าวนะคะ ทุกคนแค่ได้ข่าวนะคะ ราคาโรงงาน 1,400 ถ้าเพิ่นมาซื้อหน้าร้านก็จะประมาณ 1,100 นะคะพันกว่านะคะ ทุกคน แต่ว่าอ้อยจะขยับขึ้นเป็นแต่ระยะระยะ แต่ว่าเท่าที่น้องตีได้ เห็นเพื่อนมาถามซื้ออ้อยน้องตีเนาะ อันนี้เล่าสู่กันฟังนะคะ เห็นเพื่อนมาถามซื้ออ้อยน้องตีนี่เพื่อนถามซื้อเป็นไร่ไร่ละ 12,000 นะคะ ตอนนี้นะคะไร่ละ 12,000 ไร่หนึ่งก็ถ้าอ้อยงามๆนี่ก็ตัดได้หลายตันนะคะ ทุกคนถ้าเป็นอ้อยใหม่ยิ่งได้เยอะนะคะ ถ้าเป็นอ้อยใหม่นะคะ นี่คือถนนหนทางนะคะ ทางไป ไร่ไปนาไปรั้วไปสวน ถ้าจะพูดว่าไปไร่ไปนาก็ยังไม่เห็นนานะคะ ว่าทางไปสวนก็ได้นะคะ ทุกคนเป็นทางถนนคอนกรีตที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆมาป้ายแดงนะคะ ดูเสาฟืนเสาไฟนี่มาเต็มนะคะ เสาฟืนเสาไฟนะคะ อีกไม่นานก็น่าจะมีหมู่บ้านด้วยนะคะ ส่วนมากคนจะย้ายมาอยู่ตามเขตไร่นาสวนนะคะ เดี๋ยวออกจากตรงนี้ไปน้องตีก็จะพาทุกคนเข้าไปสู่ หมู่บ้านนะคะ เข้าไปสู่หมู่บ้านก็ นี่ก็จะเป็นทางระยะไกลมากเลยนะคะ ไม่ค่อยเห็นบ้านคนนะไม่มีบ้านคนเลยนะคะ ตรงนี้จะมีแต่ไร่แต่นาแต่สวนแล้วก็เถียงไร่เถียงนาอย่างนี้นะคะ ทุกคน ที่เพิ่นมาทำรั้วทำสวนอู้อ้อยเพิ่นบ่มีหญ้าจักเม็ดเลยนะคะ ทุกคน หญ้าบ่มีจักเส้นเลยนะคะ แต่ว่าโอ้โหถนนนี้สูงกว่าป่าอ้อย เป็นศอกก็ว่าได้นะคะ ทุกคนมาตรฐานมากๆเลยนะคะ การทำถนนอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ นี่ค่ะเสาไฟก็เป็นเสาไฟแรงสูงด้วยนะคะ เสาไฟใหญ่นะคะ ทุกคนนะคะ อู้อ้อยงามคักนะคะ ปีนี้อ้อยงามคัก นะคะ ก็สวยก็งามเขียวชอุ่มมากๆเลยนะคะฝนแบบฝนไม่แรงนะปีนี้ฝนมาแบบเรื่อยๆนะคะฝนมาแบบเรื่อยๆก็เลยทำให้อ้อย เขียวงามนะบางพื้นที่นะอยู่ชัยภูมิบางพื้นที่อย่างบ้านน้องตี ไม่ตกมาหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนทาง อื่นเป็นไงบ้างคะทุกคนทางอื่นฝนตกกันไหมคะ ไม่ตกมา 3-4 วันแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าตกมาแบบตกก็ตกไม่แรงนะคะ แบบตกเป็น ปล่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพออ่อยให้อ้อยขึ้นพออ่อยให้ข้าวขึ้นนะคะ ปีนี้ นะคะ โอ้สะออนประเทศไทยสะออนเมืองไทยถนนหนทางก็ดีนะคะ แถม พืชพันธุ์ธัญญาหารหรือว่าการเกษตรก็อุดมสมบูรณ์นะคะช่วงนี้เข้าป่าหาเก็บเห็ดช่วงนี้เข้าป่าหาหน่อไม้นะคะทุกคนนี่ค่ะอันนี้จะเป็นถนนทาง ลัดมุ่งหน้าเข้าสู่ ตำบลหนองสังนะคะตำบลหนองสังก็ขึ้นกับอำเภอแก้งคอหรือว่าเพิ่นกำลังใส่ปุ๋ยอ้อยเลยนะคะ ทุกคนที่นี่เพิ่นจ้างใส่ปุ๋ยอ้อยกระสอบละ80 บาทนะคะ วันหนึ่งก็ได้หลายกระสอบนะคะ บางคนใส่ได้เป็น10กระสอบเลยนะคะ ทุกคน ใส่ได้เป็น10กระสอบก็ได้เงิน800บางคนได้เงินเป็นพันพันกว่าบาทนะคะ บางคนก็เพิ่นก็จ้างไปสับหญ้าเสียหญ้านะคะ บางคนก็ จ้างฉีดยานะคะฉีดยาหญ้าอ้อยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนอุ้ยเดี๋ยวนี้ อยู่ที่เขตชนบทเราก็ไม่อึดงานทำนะถ้าขยันนะคะถ้าขยันเดี๋ยวนี้เพิ่นจ้างคนใส่ปุ๋ยอ้อยหน้าฝนก็ จ้างใส่ปุ๋ยอ้อยเดี๋ยวก็จ้างสับหญ้าอ้อยเดี๋ยวหน้าอ้อยนะคะหน้าเกี่ยวข้าวอีกสักพักอีกประมาณ 2-3 เดือน 3 เดือนนี้ก็น่าจะเจอหน้าเกี่ยวข้าวนะคะทุกคนก็หาจ้างเกี่ยวข้าวนะคะหาจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหมดหน้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเราก็ต่อไปที่หน้าตัดอ้อยนะหน้าตัดอ้อยนี้สนุกแล้วก็ม่วนซื่นมากๆเลยนะคะอยู่เขตชนบทนี้คึกคักมากๆเลยนะคะ ดูถนนหนทางบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนอุ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะออนนะคะถนนดีถนนงามถนนสวยนะคะสะดวกสบายนะคะ นี่ มีทั้งไร่ทั้งนาทั้งสวนอ้อยนะคะมันเขียนว่าอำเภอแก้งคร้อมุ่งหน้าไปนะคะจะมีป้ายบอกเป็นจุดเป็นจุดนะคะก็เขตนี้ก็ขึ้นกับอำเภอแก้งคร้อแต่ว่าตำบลนี้จะเป็นตำบลหนองสังนะคะ ทุกอย่างที่อยู่ริมทางนี้เป็น ประโยชน์หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผักเกษตรก็ให้แบ้กินนะคะที่นี่เป็นเลี้ยงทั้งแบ้เลี้ยงทั้ง เป็นทำพืชแบบเกษตรผสมผสานเลี้ยงสัตว์ มันก็เลี้ยงแบ้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ดูถนนหนทางผ่านหมู่บ้านนะคะลาดยางทั้งนั้นนะคะซอยเข้าไปก็บางหมู่บ้านก็เป็นลาดยางบางหมู่บ้านก็เป็นคอนกรีตนะแต่บอกเลยถนนนี้สวยมากนะคะ ผ่านหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจะเป็นถนนลาดยาง2 เลนนะอันนี้จะเขตชนบทจะออกสู่ ตำบล หนองสังนะคะเขตนี้ขึ้นอยู่กับตำบลหนองสังแล้วนะคะแต่ว่า ออกไปนี่จะเป็นสู่ถนน มุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นออกบรรจาศิรีหรือว่าออกหนองเรือนะคะ ก็ได้นะคะหรือว่าเราจะไป ทาง ชัยภูมิอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไปได้หลายทางค่ะแบบถนนประเทศไทยบอกได้เลยถ้าใครรู้นะคะถ้าใครรู้ก็ สามารถลัดกันไปแบบทะลุปุโป่งไปหากันได้นะคะแม้กระทั่งทางไปไร่ไปนาสามารถทะลุออกอีกจุดหนึ่งได้เลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ว่าต้องให้รู้ทางนะคะถ้าไม่รู้ทางก็ถ้าไปแล้วก็จะเสียเวลาเยอะกว่าเดิมนะคะเนี่ยค่ะเป็นตาสะออนถนนบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ งดงามมากๆนะคะ วันนี้ผู้บ่าวไทยพาเลาะนะคะพาเข้าป่านะคะพาทั้งเข้าป่าพาทั้งไปเที่ยวนะคะ วันนี้จะมุ่งหน้าสู่อำเภอหนองสังไป ออกสู่บ้านหนองดินดำนะคะออกสู่บ้านหนองดินดำไปดู บรรยากาศแล้วก็จะโค้งกลับไปทาง บ้านโคกม่วงนะคะทุกคนก็จะ วงเวียนอยู่ที่ ตำบลแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะคะช่วงนี้น้องตีก็มันก็ฝนตกด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องตีก็เข้าป่าหาเก็บเห็ดเข้าป่าหาหน่อไม้นะคะผู้บ่าวไทยพาไปนะคะ ทุกคนไปเองไม่ได้นะคะ ไปเองไม่ได้ไม่รู้ป่านะคะ วันนี้เพื่อนก็พาเลาะ ชมบรรยากาศอยู่แถวบ้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นถนน บนเพื่อนเรียกว่าถ้าจะพูดว่าบนเรียกว่าบนสัน หนองน้ำก็เรียกกันเนาะค่ะถนนเส้นนี้อยู่ที่สันหนองน้ำนะคะ หนองน้ำ อยู่ที่ตำบล
นั่นบ่
อ้อมสระบ่
หนองสังนะคะอำเภอแก้งคอเรานะคะนี่ค่ะ
บ่อ้อมมั้ง
เป็นถนนลาดยางสองเลนนะคะ แต่ว่าถึงจะไม่กว้างแต่ว่าเป็นถนนลาดยางที่สวยงามมากๆนะคะ
อ๋อ อ๋อ
วิวดีธรรมชาติสวยนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นถนนทางลาดออกสู่
ขนาดสระ ยังไม่เหยียบดินเลย
อำเภอบ้านแท่นนะคะถนนเส้นนี้ถ้าเรารู้นะ
ขนาดขอบสระยังไม่เหยียบดินเลย
เป็นทางลาดสู่อำเภอบ้านแท่นนะคะ
ทางไปนา
ขาซื่อๆนี่ล่ะ
ก็ผ่านหลายหมู่บ้านนะคะ แต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน ต้องขออภัยนะคะ แต่ละหมู่บ้านนี้น้องตีก็จำไม่หมดนะคะ ว่าเป็นหมู่บ้านอะไรบ้างนะคะ น้องตีจะรู้แต่แค่ว่าเป็นตำบลนะคะขึ้นกับตำบลหนองสังอะไร
ขอบสระเลย
เดี๋ยว
ประมาณนี้นะคะ
นี่เป็นคอนกรีต
อันนี้จะมีแท่งน้ำด้วยนะคะเรียกว่าน้ำประปา
ดิน
รวมหมู่บ้านนะคะ
หากี่ออกเลย
อันนี้จะเป็นถนนคอนกรีตโละเรียบสระนะคะ อันนี้จะเป็นสระ
สระที่เมืองไทยไม่ได้เหยียบที่ดินนะ
หรือว่าหนองน้ำนะคะ ส่วนขวามือก็จะเป็นวัดนะคะ ก็จะเป็นวัด เลาะชมธรรมชาติและวิถีชีวิตบ้านๆของผู้คนในเขตจังหวัดชัยภูมิหรือที่
ป่า
อำเภอหนองสังนะคะ
โหดโพด
สองข้างทางนี้จะเป็น
ครับ
หนองน้ำทั้งสองข้างนะคะ
ประเทศไทย
แต่ว่าสันหนองหรือว่าเพิ่นเรียกว่าคูสระหรือเปล่าเนาะ
เกาะสระบ่ได้เหยียบ เหยียบซ้ายขวาซ้ายขวา
คูหนองน้ำนะคะจะเป็นลาดคอนกรีตนะคะลาดคอนกรีตค่ะทุกคนนะคะ
ซ้ายขวา บ้านหนองสระบ้าน
สวยบรรยากาศธรรมชาติที่ สดชื่นมากๆเลยนะคะ อุดมสมบูรณ์
บาท
มาซิดนกมันมาซิดปลาหรือเปล่านะคะ มาตกเบ็ดหรือเปล่าเนาะ บางจุดนะคะ บางจุดก็ไม่มีแม้กระทั่งบ้านคนแต่ถนนหนทาง สุดยอดนะคะ สวยงามมากๆนะคะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ
มีเหยียบเป็ด
มาถึงจุดนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบสระไม่ได้เหยียบที่ดินครับโอ้โห
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมน้องตีมาโดยตลอด ทุ่งนาตรงนี้บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ทุกคนนะคะ ทุ่งนาสวยบรรยากาศดีนะคะ อันนี้เป็นออกมาแถวทุ่งไร่ทุ่งนาด้วยนะคะ บ้านใสนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ปากทางข้างนี้ก็จะเป็นหนองน้ำ ปากนี้ก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะคะทุกคน นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทางคอนกรีตไหมวะ แม่นบ่
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเชิงก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับและขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนตลอดท้ายคลิปและบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาวเนาะโดยเฉพาะก็แม่น PFC ตัวยงของเฮาเนาะพี่น้องที่เข้ามา ให้กำลังใจในทุกๆคลิปเลยบ่ว่ายอดวิวเฮาจะตกหรือว่ายอดวิวเฮาจะขึ้น PFC ก็บ่ห่างหายไปไสเนาะให้กำลังใจเฮาตลอดเลยขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า ซึ่งคลิปนี้นะพี่น้องเนาะพี่ตีหรือว่าสาวตีเพิ่นก็ได้พาเฮาไปเลาะสวนอ้อยไร่อ้อยเนาะพี่น้องเนาะจุดพีคจุดสำคัญก็คือถนนทางไปไร่อ้อย พี่น้องชาติว่างามแท้งามว่าปูคอนกรีตอย่างได้มาตรฐานเลยเนาะพี่น้องเห็นแล้วก็ออนซอนเด้ออนซอนแท้ออนซอนว่าจะได้มาเป็นทางเข้าหมู่บ้านชาวบุพาเด้คือสิดีขนาดเลยเนาะคือสิดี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 ขนาดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าพาพ่อแม่พี่น้องไปทัวร์เที่ยวเมืองไร่อ้อยทางฝั่งไทยเนาะซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านำมา ย้อนความหลังให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมถึงไร่อ้อยถึงความมาตรฐานของถนนไทยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยสาวภาก็จะได้ขอตัวอำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใส่ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ช่องน้อยๆสาวภาด้วยนะสาวภาจะได้ขอตัวลาไปก่อนมื้อหน้าพบกันใหม่พี่น้อง See you tomorrow สบายดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย